แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็เจอกับผมการคนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือนี่คือคลิปที่2ของวันนี้นะครับ ก็นะ ไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะมา cast เกม Free Fire ยังไงหมดไหน ไปดูกัน รอโหลดอยู่นะครับ เป็นภาพมืดๆอย่างนี้ไม่ใช่มันเป็นไรหรอกรอโหลดก่อนรอมันโหลดเสร็จแป๊บหนึ่ง คลิปแรกของผมจะตั้งชื่อว่า คลิปแรกของช่อง มั้งนะ ปุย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  ปุยปุยปุย ปุย ปุย แปะ
น้องน่าจะปิดหมดแล้ว
ก็เรามันโหลดนะครับ เล็กๆยังไงก็ขออภัยนะครับ วันนี้เรา CC จัดอันดับ ครับ ชื่อของผมชื่อมหาเทพ588492นะครับ ก็สามารถไปค้นหาได้นะ ใครอยากเป็นเพื่อนกับผมในเกมก็ได้นะ ค้นหาได้เลย ปุกปุย ปุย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  ปุกปุย ปุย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  ปุกปุย MGGM เปล่าเพื่อน นะตั้ง เพื่อนดาวแล้วนะครับผมไม่ช่วย สาเหตุเพราะอะไรเพราะผมเป็นคนชั่ว โอ้ตายครับ ปุยปุย ปุกปุย ปุยปุยปุย ก็ผมภูมิใจนะครับที่ได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็จะได้ทำคลิปสนุกๆให้ท่านผู้ชมดูต่อไปนะครับผม ก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะดังอ่ะ <laughs> นะครับ ซึ่งคลิปนี้ ซึ่งช่วงนี้ไร้การตัดต่อทั้งนั้น <laughs> จะแบบสดๆเลยไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ทำหน้าปก ถ้าเรื่องหน้าปกเดี๋ยวไปหาวิธีทำก่อนนะครับ ปุ๊บปุย เฮ้ยเพื่อนเราตายละขอบคุณ ทำไมตายเว้ย
เขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง ตบดตบด ก็ to be หมดเลย
เปิด skill เฮ้ย แม็กซิมเป็นอล็อก ซึ่งผมขอ สนับสนุนให้ทุกคนเล่นเกมนี้นะครับเป็นเกมแบบแนวยิงคนที่มันมากครับ มีหลากหลายตัวละครให้เลือกมากมาย โอ้ ไอเพื่อนพันยานาจัง ไอเพื่อนแกชุบทุกคนเอ็งกดย่อดิวะชุบตัว แกชุบฉันก่อนไอ้บ้าเอ้ยชุบฉันดิวะไม่โอ้โห ก็นะครับคนประเภท Free Fire ที่ผมเจอ แบบส่วนใหญ่นะ ชุบแต่ผู้หญิงไม่ชุบเพื่อนที่เป็นผู้ชาย บางทีเขาไปชุบผู้หญิงอาจจะความเป็นจริงในชีวิตจริงเขาอาจจะเป็นผู้ชายก็เป็นได้นะครับก็ถ้าเจอตัวละครผู้หญิงอย่าไป ก็คือยังไงเดีย เน้นให้ช่วยไปทางด้านฝั่งผู้ชายนะครับเพราะผู้ชายส่วนใหญ่ชอบเล่นตัวละครผู้ชาย ส่วนตัวละครส่วนพวกผู้หญิงก็เล่นตัวละครผู้หญิงแต่ ส่วนใหญ่บาง50% คือ ไงอะ50%คือ ตัวละครผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่ผู้หญิงในความเป็นในชีวิตจริงแต่เขาคือผู้ชายในชีวิตจริง ส่วนตัวละครผู้ชายส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายส่วนใหญ่ 100% จะเป็นผู้ชาย โอ้ย โอ้ยสวยเลย ผมขออนุญาตเปิดไมค์นะครับ